ไวเปอร์สีดำครับ ออกมากัดเลยตัวนี้ดุจัด กบยางค่ายอ๊อดเพชรบุรีเหมือนเดิมครับ โอ้ โดนอีกแล้ว แต้มที่สองแล้วครับตัวนี้ นี่ครับแต้มที่สอง กบยางไวเปอร์ครับ ตัวไซส์สวยเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ นี่ครับไวเปอร์สีน้ำเงิน สุดยอด2ตัวแล้วลงได้ไม่ถึง10นาทีครับ สุดยอดจริงๆกบยางอ๊อดเพชรบุรี อุ้ย กัดไม่โดน โดนแล้ว โดนแล้ว โอ้ อยากเข้าป่า ออกมา อย่า ใช้สวยเลยครับตัวนี้ นี่ไซส์แรกเลยครับปักล่อง นี่ครับไวเปอร์สีน้ำเงิน ตัวไซส์สวยเลยครับตัวนี้ ค่ายอ๊อดเพชรบุรีครับฝากไว้ด้วยครับกบยางไวเปอร์ตัวใหม่ เก่าเลยแหละครับออกได้สักพักนึงแล้ว ไซส์สวยครับ โอ้เปิดเบรกไว้เยอะจัดเลย โอ้ตัวหน่อยเดียวเลยครับแล้วเปิดเบรกไว้เยอะ ตัวนิดเดียว เอ๊ะปล่อยสิ นี่แต้มที่3แล้วครับ กบยางไวเปอร์ สีส้มครับตัวนี้ นี่ไซส์ไม่ใหญ่มากครับ ชมต่อไปครับ อยู่อีกหนึ่ง ไวเปอร์สีดำครับอีกหนึ่งแต้มครับ ไซส์น้อยๆมีตัวโดนแน่นอนครับไม่ว่าจะหมายไหน สุดยอดครับค่ายอ๊อดเพชรบุรี <coughs> หลุดพอดี นี่ครับ ไซส์น้อยๆครับตัวนี้ ตีชายฝั่งแล้วก็ลากออกกัดเลย2ทีตัวนี้ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นนี่ครับไวเปอร์ ตัวนี้สีดำครับ ตัวน้อยๆโดนแน่ อุ๊ย เหยื่อตกโดนเลยครับ ไม่มีเสียงกัดไม่มีอะไรเลย ใช่ปลาเปล่าไหมล่ะ มันเงียบมาก ใช่ปลาเปล่า ปลาเหรอทำไมกัดเงียบจัง เอ้าสรุป ไม่ได้ส่งหน่อยเดียวมันตกปึ๊กเลยไม่รู้อะไร ที่แรกนึกว่าไม่ใช่ปลากะว่าเหยื่อตกติดอะไรแน่ อยู่แบบงงๆ นี่ครับ หลุดเลย ไวเปอร์ สีส้ม กัดงงๆก็อยู่ครับ เฮ้ยไซส์ใหญ่ด้วย สุดยอดเฮ้ย ยังงง อยู่ส่งมึง ตายซะ ไวเปอร์ครับ นี่ พุ่งออกมากัดเลยตัวนี้ดุจัด กบยางค่ายอ๊อดเพชรบุรีเหมือนเดิมครับ หาซื้อใช้ครับกบยางไวเปอร์ เห็นกัดลูกปลาครับไม้เดียวเลยตีเข้าไป ตัวนี้ไวเปอร์สีดำครับ ไซส์ใหญ่อีกแล้วครับ ไซส์สวยเลยตัวนี้ เห็นกัดลูกปลาครับตีเข้าไปไม้เดียวเลย รีบตีเลยเมื่อกี้รีบเปิดกล้องรีบตี ไม้เดียวจริงๆสุดยอดครับ ทุ่ง300ยอด